สวัสดีครับ วันนี้มาเจอกับผมวงอยากแก้ปวดดีเจจระเข้รับผมก็กดไลค์หรือผมก็กดแชร์หนึ่งไลค์หนึ่งแชร์ใน subscribe ของ SC น้ำมีค่าสำหรับคนเสมอดุป่าดีเจจระเข้นะครับ สบายใจนะครับ สถานที่นี่สวยไหมครับ ศาสดาทุกศาสดาเขาสอนให้เราเป็นคนดี นะฮะศาสนาทุกศาสนาเขาสอนให้เราเป็นคนดีครับ จะดีจะชั่วก็อยู่ที่ตัวทำ นิสัยเปลี่ยนได้ แต่สันดานของคนเนี่ย มันเปลี่ยนไม่ได้หรอก พ่อแม่ผมสอนผมเสมอว่า โกหกเขาก็ไม่ได้สตางค์เกลียดเขาก็ไม่ได้สตางค์หลอกเขาก็ไม่ได้สตางค์ อาหารจะอร่อยขนาดไหนก็มื้อเดียวนะครับ เรื่องมันเศร้าครับ เศร้ายังไงครับ นะฮะ เกิดมาชาตินี้ มันก็เศร้าอยู่แล้ว นะฮะ บางคนบอกว่าเกิดมาทำไมต้องจม บางคน เกิดมาบอกว่าเอ้ย ทำไมเราเกิดมาเราต้องมาชดใช้กรรม กรรมนั้น มันก็มีทุกคนนะครับ แต่เรื่องมาเศร้าครับอะไรๆมันก็แพ้ไปหมด นะฮะ แต่สิ่งที่ถูกก็ ค่าแรงขั้นต่ำของคนเนี่ย มันถูกมาก นะฮะ ที่เขาสำรวจนะครับ คนตายกับโรคโควิดมันมีน้อย แต่คนตายกับบางคน เครียด ถูกไมเกรนตายก็มี ฆ่าตัวตายเพราะว่าเศรษฐกิจตกต่ำ ข้าวยากหมากแพงอย่างเงี้ยนะ มีคนตายเยอะแยะมากมายที่เขาสำรวจอ่ะคนที่ตายโรคโควิดอ่ะ มันมีน้อย โควิดอ่ะ มันมียารักษานะครับ แต่เขาว่าเจ้าชู้ เขาว่าตอแหล เขาว่าโกหก เขาว่าหลอกลวง เขาว่าไม่รู้จักพอมันไม่มียารักษานะครับ แล้วก็เศรษฐกิจตกต่ำ นะฮะ หรือว่าข้าวยากหมากแพงอ่ะ เราจะเอาใครมาเป็นผู้นำนะครับ ตราบใดที่ผู้นำยังเห็นแก่ตัว ตราบใดที่ผู้นำยังคอร์รัปชันเนี่ย ประเทศเราก็จะโรคจม แก้ยังไงมันก็ไม่หายครับ นิสัยคนมาเปลี่ยนได้ แต่สามดาวของคนมาเปลี่ยนไม่ได้ ความหลายใจความเจ้าชู้ ความกระรอกปี้ป้อง ความโกหกอ่ะ มาแก้ยังไงมันก็มาแก้ไม่ได้ อย่าเศรษฐกิจตกต่ำอย่างเงี้ย มาอยู่ที่ใครครับ เราต้องไปแก้ เลือกตั้งใหม่ คิดว่าเรามันจะเปลี่ยนแปลงไหม มันก็ไม่เปลี่ยนแปลงหรอก เราจะทำตามสัญญา อันนี้มันจะเข้า8 ปีแล้วนะครับ มันก็ยังเหมือนเดิม เศรษฐกิจก็ยังเหมือนเดิม เนื้อหมูเนื้อไก่ ราคาก็แพงขึ้น แต่ค่าแรงขั้นต่ำ ก็ ตกต่ำ คนตกงานก็เยอะ บางคนเรียนจบก็กลับมาปลูกกะหล่ำ ไม่ใช่ว่าเรื่องงานไม่ได้เรื่องงาน เพราะว่าเศรษฐกิจไม่ดี สร้างให้มีโควิด นะครับ ฝากไว้คิด อะไรอะไรก็แก้ได้ เศรษฐกิจตกต่ำเนี่ย ถ้ามีผู้นำที่ดีอาจจะแก้ได้อยู่แต่ว่าความเจ้าชู้หลายใจโกหก อย่างนี้มันแก้ไม่ได้หรอก มันอยู่ที่สันดานของคน ก่อนที่เราจะไปโทษคนอื่นว่า คนอื่นไม่ดี ก่อนที่เราจะไปว่าคนอื่นว่าคนอื่นไม่ดีอ่ะ กลับมามองที่ตัวของเราก่อนว่าเราดีพอหรือยัง ว่าเรามีความสามารถที่ จะเป็นตัวอย่างที่ดีให้กับคนอื่นได้หรือยัง จะเป็นอะไรก็ช่างขอให้เราเป็นคนดี ศาสนาทุกศาสนาเขาสอนเราให้เป็นคนดี จะเป็นกระเทย จะเป็นทอง จะเป็นดี้ จะเป็นตู้ จะเป็นแต๋ว ขอให้เราเป็นตัวของตัวเองแล้วก็เป็นคนดี ถ้าเราเป็นอะไรแล้ว มันไม่ทำให้ครอบครัวเราเดือดร้อน มันไม่ทำให้คนอื่นเดือดร้อนก็เป็นไปเถอะ มันก็ไม่ผิดหรอก แต่ถ้าเราเป็นแล้วมันทำให้คนอื่นเดือดร้อนเนี่ย คุณจะเป็นยังไงก็ช่างมันก็ผิดไปหมดแหละ นะ มาไปคิด เป็นอะไรก็เป็นได้ขอเป็นตัวของตัวเอง อย่าทำตีประจำใจของผมก็ ทำได้ก็พูด นะ ล้ามก็กิน บ่อล้ามก็กิน นะ ฝากไว้คิด คนทุกคนเนี่ย ตอนเนี้ยข้าอยากมาแพนเศรษฐกิจก็ตกต่ำ จะไปโทษคนนั้นคนนู้นก็ไปโทษไม่ได้ เราต้องโทษที่ตัวเราเนี่ย เราเป็นคนไปเลือกเขาเองนี่ นะ เลือกคนที่ชอบกาเบอร์คนที่ใช่ไม่ใช่เหรอ คุณเป็นคนกาเบอร์เขาไม่ใช่เหรอ บอกว่าเขาไม่ดี เขาแจกเงิน 5,000 ก็ไปเอา บอกว่าเขาไม่ดี นะ คนละครึ่งก็ไปเอา เราชนะก็ไปเอา บัตรประชารัฐก็ไปเอา เงินเกษตรกรก็ไปเอา ถ้าเขาไม่ดีก็ไม่ต้องไปเอาเงินเขาสิ นะ ขอไปคิด อีกอย่างหนึ่งก็คือ จะเอาใครมาเป็นนายกมันก็เหมือนกันหมดนั่นแหละ นะ มันก็เหมือนกันหมด มันจะดีไปหมดมันก็เป็นไปไม่ได้ มันจะเลวไปหมดมันก็เป็นไปไม่ได้ พระพุทธเจ้าตรัสไว้ว่า สัตว์ที่ประเสริฐที่สุดก็คือมนุษย์ แต่ทุกวันนี้มนุษย์ก็ทะเลาะกัน แยกที่ดีกัน แยกที่ทำมาหากินกัน ก็ต้องอายสัตว์เดรัจฉานด้วยซ้ำไป สัตว์เดรัจฉานเขาอยู่ในป่าเขายังไม่ทะเลาะกันเลย พระพุทธเจ้าตรัสว่าสัตว์มนุษย์เป็นสัตว์ที่ประเสริฐ นะ มนุษย์เป็นสัตว์ที่ประเสริฐ แต่มนุษย์เป็นคนที่ทะเลาะกันสัตว์เขาไม่ได้ทะเลาะกัน นะมาไปคิด แล้วก็อีกอย่างหนึ่งเนี่ย คนเรา สูงได้ก็ต่ำได้ รวยได้ก็จมได้ เครื่องบินเนี่ย ทำให้มันบินบนฟ้าเนี่ยมันก็ต้องลงมาจอด มันไม่ใช่ว่าบินเสมอไป นะ มาไว้คิด คนเราทุกคนเกิดมาอย่าไปดูถูกซึ่งกันและกันอย่าไปบอกว่า คนนี้ไม่ดีอย่าไปบอกว่าคนนั้นไม่ดีกระใดที่เรายังไม่ดีพอ คนในเมืองบางคนบางกลุ่ม เขาชอบดูถูกคนดอยเขาชอบดูถูกคนกะเหรี่ยง อย่าคิดนะ ทำให้ผมเป็นกะเหรี่ยงผมก็มีหัวใจ อย่าไปดูถูกซึ่งกันและกัน นะ ใบหน้าของคน มันเปรียบเหมือนห้องน้ำ พระพุทธเจ้าตรัสไว้ว่า สิ่งที่กูจะมาสักการะมาบูชาเราก่อน คุณต้องกลับไปไหว้พ่อไหว้แม่ทำดีกับพ่อแม่ เมื่อคุณทำดีกับพ่อแม่ของคุณแล้ว ก็ไปไหว้พระพุทธเจ้าต่อ นะ การทำบุญทำทานที่ใหญ่ที่สุดก็คือการตอบแทนบุญคุณของพ่อแม่ รอลงมาก็คือการสร้างห้องน้ำการสร้างถนน ถ้าคุณสร้างถนนคุณสร้างห้องน้ำที่ดี คุณก็ไปสร้างวัด นะ ถ้าแม้วัดของคุณจะสวยสถานที่ของคุณจะสวยถ้าไม่มีถนนหนทางคนเขาก็ไปไม่ถึงวัดไปไม่ถึงโบสถ์แต่ถ้าถนนของคุณดีห้องน้ำของคุณดีคุณมาสร้างวัดใครๆก็อยากเข้า ฝากไว้คิด นะครับ นิสัยคนเนี่ย มาเปลี่ยนได้แต่สารดาวคนมาเปลี่ยนไม่ได้ความเจ้าชู้หลายใจโกหกพวกเนี้ย มันมีทุกคนอ่ะเรามันจะดีไปหมดมันก็เป็นไปไม่ได้มันจะเลวไปหมดมันก็เป็นไปไม่ได้มันก็ต้องเดินพระพุทธเจ้าบอกว่า เราต้องเดินสายกลาง ตือไปมันก็จะขัดหย่อไปมันก็ไม่เพราะมันต้องเดินสายกลางเอาไว้คิดคนเราอ่ะ สติมาปัญญาก็จะเกิด สติตะเลิกมันก็จะเกิดปัญหานะเอาไว้คิดทำอะไรให้มีสติ นะ ทำแล้วค่อยพูด จะทำอะไรก็ให้มีสติจะลดทุนอะไรก็ขอให้มีสติช่วงนี้ มันเป็นยุคที่เขายำมาแพ้สติตัวตามคุณจะลดทุนจะขายอะไรก็ขอให้มีสติคิดให้ดีๆก่อนว่าจะทานหรือไม่ทานฝากไว้คิดนะครับแล้วผมก็กดไลค์เดี๋ยวผมก็กดแชร์ไลค์นี่แชร์ใน subscribe ไอ้สิ่งนั้นมีค่าสำหรับคนเสมอดูป่าดูจระเข้นะครับ สบายใจนะผิดพลาดประการใดก็ขออภัยขอบคุณครับ